สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเดิมครับสำหรับวันนี้นะ เดี๋ยวเราจะมาส่งการบ้านหุ้นอีกหนึ่งตัว ที่มีพี่พี่ เอฟ ซี เนี่ยได้ขอเข้ามา ทางคอมเมนต์อีกเช่นเดิมนะครับ นั่นก็คือ YUASA หรือบริษัท YUASA แบตเตอรี่ประเทศไทยจำกัดมหาชนครับ เดี๋ยวเรามาดูภาพใหญ่กันก่อนนะใน Time Frame Month สำหรับ YUASA เนี่ยเข้าตลาดมานะช่วงประมาณเดือนสิงหาคมนะของปี สองพันสอง เมื่อเข้าตลาดมาแล้วครับ ช่วงแรกเนี่ยราคาเนี่ยก็มีการย่อตัวลงมาก่อนนะ จากนั้นเนี่ยหลังจากปี สองพันเก้า เนี่ยราคาเนี่ยก็มีการกลับตัวนะครับเป็นขาขึ้นสำหรับในช่วงที่ราคาเนี่ยมีการกลับตัวเป็นขาขึ้น ราคาของเขานะเคยขึ้นไปแตะจุดที่เป็นไฮที่สูงที่สุดเลยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่ บาท ช่วงประมาณเดือนพฤศจิกายนของปี สองพันสิบหก ครับ จากนั้นเนี่ยราคาเนี่ยก็มีการย่อตัวลงมาณโซนปัจจุบันเดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงว่าช่วงที่ราคาเนี่ยมีการย่อตัวลงมาณโซนปัจจุบันเนี่ย ราคานะ ลงมาแล้วนะประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ จากไฮที่สูงที่สุดครับ ลงมาจนถึงจุดที่ เป็นโลที่ต่ำที่สุดณโซนปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะก็ต้องถือว่าราคาเนี่ยลงมานะครับค่อนข้างที่จะเยอะ สำหรับราคาปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ด บาท สามสิบ สตางค์เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าราคา สิบเอ็ด บาท สามสิบ สตางค์เนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับของแนวรับแนวต้าน ผมอาจจะขยับนะครับไปดูในส่วนของ Time Frame Week นะเพราะว่าจะได้ดูจุดสังเกตที่มีนัยสำคัญให้ชัดเจนนิดนึงนะครับ สำหรับกราฟเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะยาวนิดนึงเดี๋ยวผมขอดูจุดสังเกตนิดนึงก่อนนะ อ่าประมาณแถวๆแท่งนี้นะครับที่ราคา ประมาณ ยี่สิบหก บาท ยี่สิบห้า สตางค์เนี่ยซึ่งเป็นโลของแท่งนี้ผมมองว่าเป็นจุดที่มีนัยสำคัญนะครับ ผมจะใช้ Fibo นะครับแบบ Retracement แล้วก็จะลากแบบขาลงนะ ซึ่งผมจะใช้ High ของแท่งนี้เลยนะครับที่ราคาประมาณ สามสิบสี่ บาท ซึ่งเป็น High ที่สูงที่สุดของเขานะครับแล้วก็จะใช้โลของแท่งนี้นะครับที่ราคาประมาณ ยี่สิบหก บาท ยี่สิบห้า สตางค์ซึ่งเป็นจุดที่มีนัยสำคัญนะครับ อาจจะขยับเข้ามาดูในส่วนที่เป็นโซนปัจจุบันกันหน่อยก็ได้นะเพราะว่ากราฟมันอาจจะไกลนิดนึงนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาขยาย จะสังเกตได้ว่าส่วนใหญ่นะราคาเนี่ยก็ อ่า จะมาตามกรอบเส้นนัยสำคัญนะครับ อ่ามาตามกรอบเส้นนัยสำคัญซะเป็นส่วนใหญ่นะแล้วก็หากใครถ้าเป็นสายฟีโบนะผมมองว่าในกรอบนี้เนี่ย อ่าน่าจะได้ไปหลายรอบนะอ่าระหว่างเส้นระยะลบหนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดสองกับเส้นระยะ ลบหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเพราะว่าในกรอบนี้ทั้งขึ้นและลงนะครับมันมีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะผมมองว่าสำหรับใครถ้าเป็นสายฟีโบก็น่าจะได้ไปหลายช็อตนะครับ ขยับเข้ามาดูในส่วนที่เป็นโซนปัจจุบันดีกว่านะ สำหรับณโซนปัจจุบันเนี่ยชัดเจนว่าราคาเนี่ย มาย่ำแถวๆเส้นระยะลบสองร้อยนะครับอ่ามาย่ำแล้วก็เหมือนจะเอาอยู่นะแล้วก็โซนนี้ก็มีหลุดนะครับมีหลุดแล้วก็พยายามกลับขึ้นไป test หลายครั้งครั้งที่หนึ่งนะครับครั้งที่สองครั้งที่สามอ่าครั้งนี้เป็นครั้งที่สี่ผ่านได้ด้วยนะแล้วก็ราคาปัจจุบันเนี่ยยืนอยู่เหนือเส้นระยะลบสองร้อยนะครับ อ่าที่ราคาสิบบาทแปดสิบสตางค์ราคาปัจจุบันอยู่ที่ประมาณสิบเอ็ดบาทสามสิบสตางค์เดี๋ยวเรามาดูกันว่าราคาสิบเอ็ดบาท สามสิบสตางค์เนี่ย ราคานี้นะน่าสนใจไหมนะถูกแพงยังไงเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของงบการเงินนะครับแล้วก็เรื่องของข้อมูลหลักทรัพย์กัน มาดูในส่วนของข้อมูลหลักทรัพย์กันก่อนนะครับสำหรับ YUASA หรือบริษัท YUASA แบตเตอรี่ประเทศไทยจำกัดมหาชนเขาทำอะไรนะครับ ผมมองว่าส่วนใหญ่ก็น่าจะคุ้นหูกันเป็นอย่างดีนะครับสำหรับ YUASA เรามาดูลักษณะธุรกิจของเขานิดนึงนะสำหรับลักษณะธุรกิจของเขาเนี่ยก็แน่นอนว่าเป็นผลิตภัณฑ์นะครับแบตเตอรี่รถยนต์แบตเตอรี่จักรยานยนต์นะครับเพื่อจำหน่ายภายในประเทศและส่งออกไปตลาดต่างประเทศนะครับ ทั้งยังเป็นผู้นำเข้าแบตเตอรี่อุตสาหกรรมนะซึ่งใช้เป็นแหล่งพลังงานสำรองในอุตสาหกรรมต่างๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับข้อมูลหลักทรัพย์เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของหัวใจหลักกันดีกว่านะครับเรื่องของงบการเงิน มาดูในส่วนของงบการเงินครับสำหรับงบการเงินเนี่ยเป็นงบไตรมาสสองของปีหกแปด สินทรัพย์รวมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสี่ ล้านนะครับ หนี้สินเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านถ้าดูจากหนี้สินเนี่ยแน่นอนว่าไม่ถึงครึ่งหนึ่งนะของสินทรัพย์สำหรับหนี้สินตรงนี้ผมมองบวกนะครับ ส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้าน ถ้าดูจากส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยก็ต้องถือว่าค่อนข้างที่จะดูดีนะครับ เนื่องจากตั้งแต่ปีหกสี่ถึงปัจจุบันเนี่ยส่วนของผู้ถือหุ้นนะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกปีนะครับตรงนี้ รายได้รวมครับไตรมาสสองของปีหกแปดอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้าน ถ้าดูจากรายได้รวมเนี่ยตั้งแต่ปีหกสี่นะครับถึงปีหกเจ็ดเนี่ยรายได้รวมของเขาเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ ในส่วนของกำไรสุทธิครับไตรมาสสองของปีหกแปดอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบสองล้านถ้าดูจากกำไรสุทธิเนี่ยก็สอดคล้องกับรายได้รวมนะครับเนื่องจากกำไรสุทธิของเขาเนี่ยก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกปีครับ มาดูในส่วนของมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดหรือ Market Cap เนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยสิบหก ล้านนะครับ เมื่อเทียบกับ ส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านเนี่ย ผมมองว่าณราคาปัจจุบันเนี่ยเราซื้อได้ถูกกว่าเจ้าของนะ สำหรับมูลค่าของเขาโดยประมาณเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านนะ แต่เราจ่ายซื้อตอนนี้ก็ หนึ่งพันสองร้อยสิบหก ล้านนะครับ ผมมองว่าณราคาปัจจุบันเนี่ยอยู่ในโซนถูกนะ เป็นหุ้นที่ต่ำบุ๊กนะครับ มูลค่าหุ้นทางบัญชีอยู่ที่ประมาณ สิบสองบาท ห้า สตางค์ เราซื้อณปัจจุบันก็ สิบเอ็ด บาท สามสิบ สตางค์นะครับ สำหรับอัตราส่วนเงินปันผลหรือเปอร์เซ็นต์ปันผลเนี่ยผมมองว่าตั้งแต่ปี หกหก นะครับ ถึงปัจจุบันเนี่ยผมมองว่าค่อนข้างที่จะดูดีนะ โดยส่วนตัวแล้วก็ชอบเกิน สามเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของสิทธิประโยชน์กันนิดนึงนะ สำหรับสิทธิประโยชน์นะครับ การจ่ายปันผลของเขาเนี่ยก็จะจ่ายปีละหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็สำหรับเงินปันผลของเขาเนี่ยส่วนใหญ่นะก็มาจากกำไรสุทธิล้วนๆนะครับ อ่า ตรงนี้ผมค่อนข้างที่จะชอบนะครับ ปันผลส่วนใหญ่เนี่ยมาจากกำไรสุทธิล้วนๆเลย เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ อ่า ข้อมูลผู้ถือหุ้นกันนะครับ สำหรับข้อมูลผู้ถือหุ้นครับ เรื่องของเปอร์เซ็นต์การถือหุ้นของผู้ถือหุ้นรายย่อยหรือเปอร์เซ็นต์ free float เนี่ย ดูจากหน้าเว็บนะ อยู่ที่ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมไปเช็คในสตรีมมิ่งมานะ อยู่ที่ประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าดูข้อมูลเนี่ย ทั้งจากหน้าเว็บนะ แล้วก็ในสตรีมมิ่งเนี่ย ก็ต้องถือว่า มีรายย่อยนะครับ อยู่ในหุ้นตัวนี้เนี่ย ค่อนข้างที่จะน้อยนะ รายใหญ่ครับถือในนามบริษัทนะ อยู่ที่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของข้อมูลจาก fact sheet กันนิดนึงนะ มาดูข้อมูลในส่วนของ fact sheet ครับ เรื่องของงบกระแสเงินสดนะ มาดูในส่วนของ เงินสดสุทธิจากกิจกรรมการลงทุนเนี่ย ก็จะเห็นได้ว่า YUASA เนี่ย มีการลงทุนนะครับ อย่างต่อเนื่องทุกปีนะครับ ตรงนี้ แล้วก็สำหรับอัตราส่วนหนี้สินเนี่ย ต่อส่วนของผู้ถือหุ้นอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสี่ เท่า ก็ต้องถือว่าหนี้สินของเขาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ จากกราฟนะครับ แล้วก็เรื่องของงบการเงินนะ ผมมองว่าณราคาปัจจุบันเนี่ยที่ สิบเอ็ดบาท สามสิบ สตางค์เนี่ยเป็นราคาที่อยู่ในโซนถูกนะครับ เนื่องจากจุดที่หนึ่งเลยเนี่ยก็เรื่องของ มูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดหรือ Market Cap เนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยสิบหก ล้านนะครับ เมื่อเทียบกับส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้าน ผมมองว่าณปัจจุบันเนี่ยเราซื้อได้ถูกกว่าเจ้าของนะครับ ตรงนี้เป็นจุดที่หนึ่งนะครับ จุดที่สองก็เรื่องของมูลค่าหุ้นทางบัญชีครับ อยู่ที่ประมาณ สิบสองบาทห้าสตางค์ เราซื้อตอนนี้ก็ สิบเอ็ดบาทสามสิบ สตางค์นะครับ ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยเราซื้อได้ถูกกว่ามูลค่าหุ้นทางบัญชีนะ ตรงนี้เป็นจุดที่สองนะครับ ส่วนจุดที่สามเนี่ยผมมองเรื่องของหนี้สินนะ สำหรับหนี้สินเนี่ยผมนำมาประกอบการพิจารณาด้วยนะครับ สำหรับหนี้สินตรงนี้เนี่ยแน่นอนว่าไม่ถึงครึ่งหนึ่งนะครับของสินทรัพย์ สำหรับหนี้สินตรงนี้ผมมองบวกเป็นจุดที่สาม ในความคิดส่วนตัวครับสำหรับสายสะสมอย่างผมก็ต้องถือว่าราคาณปัจจุบันเนี่ยที่ สิบเอ็ดบาทสามสิบ สตางค์เนี่ยเป็นจุดที่น่าสนใจนะครับสำหรับสายสะสม สำหรับทั้งสายสะสมแล้วก็สายเทคนิคนะครับเนื่องจากณตอนนี้ราคาเนี่ยยืนอยู่เหนือเส้นระยะลบสองร้อยนะครับอ่าที่ราคา สิบ บาทแปดสิบ สตางค์นะครับซึ่งณ จุดแถวๆเส้นระยะลบสองร้อยเนี่ยสังเกตได้ว่าเป็นแนวรับแรกจากเส้นฟีโบนะครับ ซึ่งราคาเนี่ยก็ไม่แน่ว่ามีโอกาสนะครับที่จะ หลุดลงมาเทสแถวๆเส้นระยะลบสองร้อยอีกครั้งนะครับที่ราคา สิบ บาทแปดสิบ ตรงนี้ก็เป็นจุดที่น่าเข้าเก็บสะสมนะครับเนื่องจาก ถ้าเกิดว่าราคาเนี่ยสามารถ เทสนะและย่ำได้แถวๆเส้นระยะลบสองร้อยนะครับที่ราคา สิบ บาทแปดสิบ สตางค์แล้วก็ไม่หลุดนะ ราคาเนี่ยก็มีโอกาสนะครับที่จะกลับขึ้นไปแถวๆเส้นระยะลบหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดที่ราคา สิบสาม บาท เจ็ดสิบ สตางค์นะครับซึ่งในกรอบนี้ทั้งขึ้นนะครับและลงเนี่ยมันมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและถ้าเกิดว่าราคาเนี่ยสามารถกลับขึ้นไปเทสได้นะแล้วก็ย่ำได้ไม่หลุดที่เส้นระยะลบหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดที่ราคา สิบสาม บาท เจ็ดสิบ สตางค์เนี่ยนะครับก็ไม่แน่ว่ามีโอกาสนะครับเจอกันนะที่ต้านถัดไปที่เส้นระยะตรงลบหนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดสองที่ราคา สิบห้า บาทห้าสิบ สตางค์ซึ่งในกรอบนี้เนี่ยนะครับทั้งขึ้นและลงนะมันมีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคล้ายๆอ่าโซนเก่าๆนะครับอ่าคล้ายๆโซนโซนนี้ณตอนนี้นะก็ต้อง ลุ้นนะครับ ว่าให้เขาเนี่ยไม่หลุดแถวๆเส้นระยะลบสองร้อยที่ราคา สิบ บาทแปดสิบ สตางค์หรือณโซนปัจจุบันเนี่ยก็เป็นราคาถูกแล้วนะครับสำหรับสายสะสม แต่สำหรับสายเทคนิคเนี่ยถ้าจะรอลุ้นก็อาจจะมารอแถวๆเส้นระยะลบสองร้อยก็ได้นะครับ อาอาจจะมารอดูนิดนึงก่อนก็ได้นะรอให้เขาลงมาเทสแถวๆเส้นระยะลบสองร้อยก่อนนะครับทั้งสายสะสมแล้วก็สายเทคนิคเลย สำหรับสายสะสมราคาณโซนปัจจุบันก็ค่อนข้างที่จะน่าสนใจนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ YUASA หรือบริษัท YUASA แบตเตอรี่ประเทศไทยจำกัดมหาชนครับสำหรับพี่ๆท่านไหนที่มีหุ้นตัวไหนอยากให้ผมทำเป็นการบ้านก็ลองส่งเข้ามาทางคอมเมนต์นะครับเช่นเดิมนะเดี๋ยวผมก็จะไปหาข้อมูลนะครับแล้วก็นำกลับมาทำเป็นการบ้านให้ สำหรับในการวิเคราะห์ครับหากไม่ถูกใจพี่ๆท่านไหนก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับและในส่วนของช่องนะครับเช่นเดิมครับหากชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดๆไปให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ